โอ้ยอวยจะไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว สวัสดีครับเจอกันแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ ผมต้นนะครับ ยังไม่กลับมาอีก แต่ไม่เป็นไร ชีวิตต้องเดินต่อไป เพราะว่าข่าวมันร้อนแรงเหลือเกิน และรอบนี้ก็ยังอยู่กับ captain america 4 เช่นเดิม เพราะว่าพี่แอนโทนีแม็กกี้ของเราหาเรื่องชิ หายเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าผมไปโจมตีอีก จะให้ทำยังไงได้ก็มันทำตัวเองอวยไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว หนังจะฉายอยู่แล้วมันยิงตีนตัวเองทำไมวะ โดยวันที่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างจนเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทำให้คนอเมริกามากมายเดือดดาลและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยนะในตอนนี้บางคนถึงขนาดแบบประกาศว่าจะแบนหนังเรื่องนี้กันเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวละคร captain america เนี่ย มันมีความคิดยังไงหรือว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นหายนะด้าน marketing ขนาดไหน และล่าสุดพี่แกได้ออกมาแล้วแก้ข่าวเรียบร้อยแล้วเขาพูดว่าอะไรเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ ต้นพร้อมยังพร้อมแล้วครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเริ่มเรื่องจากพี่แอนโทนีแม็กกี้ captain america 4ของเราเนี่ยแหละได้มีโอกาสไปพูดงานโปรโมท หนังเรื่องนี้แหละเรื่อง captain america 4เนี่ยแหละแล้วเขาก็สัมภาษณ์สัมเภษอะไรเงี้ยโปรโมทหนังและพี่แกก็ดันพูดว่า เนี่ยนะ captain america เนี่ย represent อะไรหลายๆอย่างต่างๆมากมาย แต่ผมไม่คิดว่าคำว่าอเมริกาเนี่ย ควรที่จะเป็นหนึ่งในนั้น เพราะมันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่รักษาคำพูด คนที่มีเกียรติยศคนที่มีศักดิ์ศรีคนที่มีความซื่อสัตย์ มันเกี่ยวกับคนที่เชื่อถือได้ และพึ่งพาได้ แค่นั้นแหละครับ ประเทศแม่งลุกเป็นไฟเลย คือเอาจริงๆนะ ปัญหาเลยนะมันอยู่แค่ตรงที่ว่า เขาบอกว่า อเมริกาเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นหนึ่งในการ represent ของ captain america เท่านั้นเอง คือแปลง่ายๆก็ captain america ไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศอเมริกานั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆนะพอผมไปนั่งดูคลิปที่เขาพูดแล้วก็เห็นได้ชัดนะว่าเหมือนเขาจะรู้ตัวอยู่เหมือนกัน เหมือนพี่แม็กกี้จะรู้ตัวเหมือนอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบเกิดอาการกระตุกกระตักอ้ำอึ้งขึ้นมาทันทีแล้วก็แบบหลอนหลุดโลกไปเลยเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็พูดอะไรค่อนข้างเลอะเทอะนะไม่จำเป็นที่จะต้องแปลให้ฟังด้วยซ้ำ คือแต่จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยความเสียหายมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าถ้าให้พูดตรงๆนะนี่น่าจะเป็นนิวเคลียร์ใส่ captain america 4อย่างร้ายแรงที่สุดน่าจะเป็นข่าวที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผมตามข่าวของ captain america 4มาเลยด้วยซ้ำแล้วพอผมยิ่งไปตามข่าวนะก็เห็นได้ชัด คนอเมริกา เดือดกันยับ มีฝั่งที่บอกเอ้ยไม่เป็นไรเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเข้าใจว่าจะสื่อว่าอะไรแล้วก็ฝ่ายที่กูก็เข้าใจเหมือนกันแต่กูไม่สน มึงพูดแบบนี้ไม่ได้ ทำไมคิดว่าอเมริกาสมัยนี้มันสกปรกมากไหมถึงว่าพูดว่าตัวเอง represent อเมริกาไม่ได้เนี่ย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็พี่แกก็ออกมาชี้แจงทันทีนะหลังจากที่โลกอินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟพี่แกก็มาบอกว่าขอมาพูดให้เคลียร์หน่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน IG ของตัวเองพี่แม็กกี้ของเราบอกว่าเขาภูมิใจนะ ที่เป็นคนอเมริกาและเขาภูมิใจมากที่ได้ถือโล่ captain america เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตเลย แล้วเขายังบอกอีกนะว่าเขาเทิดทูนและเคารพมากๆสำหรับคนที่เคยรับใช้ชาติแบบทหารอะไรเงี้ยหรือว่ารับใช้ชาติอยู่และเขาก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยตัว captain america เนี่ยเป็น character ที่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ แค่นั้นแหละครับเอาความจริงก็ที่ออกมาชี้แจงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะแต่ก็ เห็นอยู่ว่าพยายาม เท่าที่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีออกมาอีกแหละเท่าที่ดูนะเดี๋ยวน่าจะมีออกแถลงมาเพิ่มอีก แต่ถึงยังไงก็ความเสียหายก็ได้เกิดขึ้นแล้วทั้งนั้นที่ความจริงแล้วพี่แอนโทนีแม็กกี้เนี่ยแกแทบไม่เคยพลาดเลยนะ พอล่าสุดแกก็พูดได้ดีนะบอกว่าเด็กผิวดำหรือเด็กผิวขาวเห็น captain america ก็จะรู้สึกเหมือนกันไม่เกี่ยวกับสีผิวอะไรเงี้ยหรือบอกว่าเอ้ย captain america เนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้ทุกคนทุกเชื้อชาติยึดถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเป็นมนุษย์ที่น่าเลียนแบบ คือแกพูดดีมาตลอดนะเว้ย อยู่ดีรอบนี้ไม่รู้ไปพลาดอะไร พูดแบบนี้น้องเลเชลกูยิ้มแล้วเนี่ยบอกมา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 ตานายเละมาเอาไปหน่อยไม้ต่อเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อ พี่มึงไปยืมโล่ใครมาเนี่ยมึงเอาโล่ไปคืนสตีฟกูเดี๋ยวนี้นะโอ้ my god แต่เอาความจริงนะครับ to be fair คริสอีแวนก็เคยพูดอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะตอนสมัยเมื่อก่อนเลยนานมากแล้วเหมือนพูดประมาณว่าเอ้ยความจริงแล้ว เขาไม่ได้ควรที่จะชื่อ captain america ด้วยซ้ำแบบควรที่จะชื่อกัปตันกู๊ดอะไรเงี้ยที่สู้กับนาซีเผอิญว่าบางทีเขาใส่ลายธงชาติอยู่เฉยๆแค่นั้นด้วยซ้ำ คือมันไม่ได้เสียหายเลยมากเว้ยแต่แค่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่โดนจับจ้องด้วยละหนึ่งและอย่างที่สองคือใช้ในรูปประโยคที่เข้าใจผิดได้ง่ายคือพี่แค่แก้ให้ผมนิดเดียวก็ได้นะแบบ พวกเราไม่ได้ represent แค่ประเทศอเมริกานะแต่ captain america represent ความดีงาม blah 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 ก็ว่าไปจบทุกคน happy เพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดอยู่เลยเอ้ยแม่งแปลกๆเอ้ยไม่น่าพูดอย่างนั้นหรอกแต่พอไปอ่านเอ้ยพูดจริงว่ะแล้วพอไม่ว่าจะแปลมุมไหนอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยดีอยู่ดี เชียร์มา10 ปีตั้งแต่เจอกันใน Winter Soldier มึงได้กลับไปเป็นปาปาด็อกแรปกับเอมิเนมแน่กูบอกเลยช็อตนี้ อ่ะแล้วกลับมาที่คำถามที่ ถกเถียงกันใหญ่โตทั้งอเมริกาและก็ประเทศไทยนะก็เกิดการถกเถียงอีกเช่นกันว่ามันถูกหรือผิดวะที่พูดอย่างเงี้ยสรุปพูดได้ไหม พูดอย่างเงี้ย หลายๆคนก็เสริมว่าเอ้ยได้สิก็เพราะว่า captain america นี่ก็ตีกว่ารัฐบาลอเมริกาบ่อยอยู่แล้วยังไงก็ต้องได้แน่นอน ซึ่งสำหรับผมส่วนตัวนะผมว่า ประโยคนี้ มันไม่สมควรพูด ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าถามถ้าได้ไหมก็คือถ้าหลับตามองแล้วก็คิดเข้าข้างเยอะๆหน่อยมันก็ได้เพราะว่ารู้ว่าเขาจะสื่ออะไรแต่ว่าถ้าตีตามความหมายที่เขาพูดเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าขอยืมขวดหนึ่งจาก Marvel Thailand Fanpage นะครับที่เขาบอกว่า captain america เนี่ยไม่ใช่ตัวแทนของรัฐบาลอเมริกานะ แต่เป็นตัวแทนของไอเดียของประเทศสหรัฐ หรืออเมริกันชนนั่นแหละ คือโดยเฉพาะความจริงแล้วเนี่ยการที่สตีฟโรเจอร์หรือ captain america เนี่ยทะเลาะกับรัฐบาลหรือว่าเกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งในมุกหลักเลยนะที่นักเขียนเขาชอบใช้ในการโชว์ว่าอะไรคือไอเดียของอเมริกาที่แท้จริงอเมริกาที่แท้จริงควรเป็นแบบไหน คนเขาก็ตีความหมายกันนะว่าเอ้ยการบอกว่า represent อเมริกาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า represent รัฐบาลอเมริกานะเว้ยมัน represent American Dream หรือว่าความเป็นอเมริกาหรือสิ่งที่ดี ของอเมริกาต่างหาก นั่นน่ะคือความหมายของการ represent อเมริกา แล้วผมก็เลยแบบเข้าไปดูเข้าไปเช็คในที่เขาเถียงกันมากๆนะหลายๆที่ เขาก็พูดสิ่งที่น่าสนใจมามากมายเช่นกันเขาบอกว่าตัวละครอย่างสตีฟโรเจอร์เนี่ยหรือว่า captain america เนี่ยความจริงแล้วไอเดียของเขาอ่ะคือเขาที่จะต้องเชื่อมั่น ในอเมริกาอย่างที่มันควรจะเป็นหรืออย่างที่ตัวละครสตีฟโรเจอร์อยากให้มันเป็นหรือสมควรจะเป็น แล้วเขายังบอกอีกนะว่า ความจริงแล้วอ่ะ ตัว captain america เนี่ยก็เกิดความขัดแย้งกับประเทศอเมริกาหลายต่อหลายครั้งนะเยอะมากบ่อยมากทิ้งชื่อ captain america ในหลายรอบแต่คือความจริงแล้วอ่ะ ตัว captain america เนี่ยคือเขาศรัทธา ในความเป็นอเมริกันเว้ย แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้กับรัฐบาลเมื่อรัฐบาลสูญเสียเส้นทางของอเมริกาที่แท้จริงไป คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติแบบรัฐบาลเนี้ยทำตัวไม่ดีสร้างความขัดแย้งไปทั่วโลกเหมือนเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็เห็นแก่ตัวโจมตีคนอื่นในโลกเนี้ย captain america ก็มีหน้าที่ที่จะสู้กับรัฐบาล เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความเป็นอเมริกันอย่างแท้จริงคือไอเดียของอเมริกันคือเราไม่รุกรานใครหรือว่าเราซื่อตรงมีศักดิ์ศรีรักษาคำพูด มีความเป็นอิสระ อะไรอย่างเงี้ยมีความพึ่งพาได้คือเป็นหน้าเป็นตาของอเมริกาหรือที่เขาบอกว่า captain america ควร represent สิ่งที่คนอยากให้อเมริกาเป็น หรือคอมเมนต์หนึ่งก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะเขาบอกเลยว่า captain america เนี่ยจะต้องเป็นฮีโร่ที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศว่าประเทศกูมีดีนะเว้ย ประเทศกูดีมีเสรีภาพยุติธรรมทำสิ่งที่ถูกต้องต่อทุกๆคนในโลกไม่ใช่แค่กับแค่คนในอเมริกาเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับด้านการเมืองว่าตอนนี้ใครขึ้นปกครองหรือรัฐบาลเป็นใคร แต่ captain america ก็ยังจะทำสิ่งดีๆเพราะว่านั่นเป็นเจตนารมณ์ของคนอเมริกาที่แท้จริง ก็พูดง่ายๆก็อวยตัวเองนั่นแหละ อวยคือตัวละครอวยคนอเมริกานั่นแหละแต่นั่นแหละคือคอนเซปต์ของ captain america คนที่เขาตำหนิเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาพอฟังแอนโทนีแม็กกี้สัมภาษณ์รอบนี้แล้วอะ มันเหมือนกับรู้สึกว่า captain america แอนโทนีแม็กกี้เนี่ยไม่อยาก ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้คิดว่าประเทศเนี่ยไม่ดีอยู่รัฐบาลที่อยู่ตอนนี้ไม่ดี กูไม่เป็นละ กูไม่ represent อเมริกาละ มันไม่ดีกูสู้กับอเมริกาดีกว่า มันกลายไปซะเป็นอย่างนั้นไป ซึ่งสำหรับพี่นะพี่ก็ โอ้ยหนังเรื่องนี้จะไม่รู้จะอวยยังไงละถ้าใครตามช่องเราก็จะรู้นะครับว่า ตั้งแต่ทำหนังทำช่องมาเนี่ยพูดถึง captain america คนใหม่ทีไรก็จะโอ้เอาเลยครับเอาเลยผมเอาใจช่วยเสมอพิสูจน์ตัวเอง แต่พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้ คนอวยก็ท้อเป็น แล้วเดิมทีสถานการณ์ของหนังก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วด้วยนะ โอ้ก็ยังจะอย่างนี้อีกเหลือจะเชื่อ แต่ยังไงหนังก็จะเข้า12 กุมภาพันธ์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนับสนุนก็อย่าลืมไปดูกันอย่าลืมไปดูกันเพราะว่าตัวผมเองก็คงจะไปดูแน่นอนอยู่แล้วล่ะจอง Day 1 100% แต่ว่าถ้าถามว่างิดไหมก็งิด เพราะว่ายิ่งตามข่าวก็กระแสหนังก็ยิ่ง แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสบายๆมีความเห็นอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ